เล็กๆตัวนี้นะคะ ก็ แล้วก็อะไรที่เราทำอีกเนาะแล้วก็เราก็จะใช้วัตถุดิบอะค่ะวัตถุ
ก็ให้คณะกรรมการชิมดูว่า มันเป็นไง เพราะเราก็แบบว่างานเหมือนว่า แบบว่าให้ร่างกายดีอย่างเงี้ย เราไม่รู้จะพูด
กี่ตัวครับ
ของที่ว่าเสียไม่ใช่ของเสียคือของที่เราไม่ได้กินและมันอยู่ก้นหม้อแต่ว่าด้วยภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยคนไทย
เสริมนะครับแล้วก็ร้านค้าชุมชนนะตอนนั้นน่าจะเป็นท่าน พันเอกสุรินทร์นะครับท่านก็ได้นะครับปัจจุบันก็มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยหลายร้อยรายนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมให้ปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ
ใช่ไหมคะก็ประมาณ 30 กว่าปีมาละอันนั้นก็ยังเป็นอลัวสูตรโบราณอยู่ลักษณะรูปทรงก็จะเป็นโบราณเม็ดใหญ่หน่อยเป็นเกลียวเป็นสีสันแล้วก็พอเริ่มคุณแม่เนี่ยก็จะเริ่มรัวค่ะใน Shopee Lazada อย่างเงี้ยถ้าขึ้นของฝากเพชรบุรีเนี่ยอลัวจะเป็นสินค้าขายดีติด
แตกต่างของเธอโอเคมันเล็กๆแล้วมันก็
ซึ่งนี่เหมือนแบบว่าซื้อฝากก็ได้ทานกินเองก็ได้แต่ในลักษณะของการปั้นเป็นรูปเนี่ยค่ะมันต้องใช้ระยะเวลา
เจ้าจอมบรรดากลิ่นก็เลยเอาวัตถุดิบของเพชรบุรีเนี่ยค่ะมาดัดแปลงทำเป็นเครื่องเคียงขึ้นเสวย เฉพาะตัวออกให้หมดแล้วมานึ่งมาผึ่งให้แห้งเพื่อเป็นการถนอมอาหารในช่วงนั้นค่ะ น้ำก็จะใช้
วิธีกินข้าวแก้ที่ถูกต้องกินยังไง
วิธีทานก็แช่ให้อร่อยและถูกวิธีนะคะ ไม่ควร
ความ หลาย generation นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ขนมหม้อแกงดั้งเดิมเนี่ยค่ะมีรสชาติที่เป็นความเฉพาะตัวอยู่แล้วทางกลุ่ม generation ที่เป็นกลุ่มแบบ Gen X Gen Y ที่แบบเป็นกลุ่มใหม่ ๆ ได้ยังไงนะคะเพราะชื่อของเพชรบุรี แล้วก็เราพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ค่ะเดิมเดิมเนี่ยถ้าขนมหม้อแกงจะเป็นถาดก็เลยเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มัน ตอบสนองกับ ในยุคในสมัยใหม่ แล้วก็รสชาติที่หวานน้อยลงค่ะทำให้ตัว
ให้อายุของน้ำตาลสดเนี่ยน้อยลง ทางร้านเนี่ยก็เลยคิดวิธีการค่ะ ก็คือการนำการพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยเข้ามาช่วยค่ะ ก็นั้นเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นแล้วก็รสชาติมันจะจืดจางลงค่ะ แล้วก็ น้ำตาล
มีตลาดต่างประเทศแล้วหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะ
มีน้ำแข็ง
ชุมชนเนี่ยเคี่ยวแห้งกัน มันใช้เวลาเยอะใช้พื้นเยอะ ป้าก็เลยมาผลิตตัวเนี้ย แล้วเห็นข้างทางมีเยอะด้วยป้าผลิตตัวเนี้ยให้มันเป็นมาเป็นของฝากเราจะส่งอยู่แถว เป็นของฝากร้านขนมนันทวัน แล้วก็ปั๊มเท่งสองฟังนะคะ แล้วก็จะ
ถ้าเป็นเล็กๆก็ข้างหน้าอย่างนี้นะคะ นั่นก็เป็น5,000ใบได้3,000ใบได้ต่อเดือน ในการซ้ำๆนะคะ แล้วก็หนูก็ส่ง ขายขึ้นโมซึ่งมันค่อนข้างทำยาก แต่เรา เพิ่มมูลค่าราคาเรา และให้มันเขาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นเพลงของ LGBTQ
ตกน้ำแล้วมันสีตกไหมเนี่ย
ไม่ตก มีนักศึกษาไปทำ แล้วก็ไปใช้ไอ้เสื้อที่หนูขายได้ทุกวันนี้บางคนเขาบอกว่าจับต่างแต่ญี่ปุ่นนี่สะพายปุ๊บด้วยความชอบของเขาแล้วรักเอกลักษณ์ไทยของเราเขาเก็บบ่อแกบเก็บน้ำอยู่แล้วแล้วหนูถามมาถามมวชอยู่แล้วต้องถามน้องโพแล้วน้องซิงก็ไปดูปลา
แล้ว
แซวหนูแล้วแซวไม่ได้กาวเปล่าแล้ว
เราใช้กี่ทอค่ะ
ยกสูง
เราเป็นใช้กี่ทอค่ะ
เอาให้ท่านกรรมการดูก็ได้ค่ะ
แล้วเรามีกี่ญี่ปุ่นนะคะกี่เล็กๆเอาไว้ทำได้ ทำเป็นที่รองจานรอง เยอะค่ะเป็นรายได้ประจำเดือนของเขาเขาจะไปทำที่ย้อมแล้ว เรามีบ่อทิ้งบ่อบำบัด
ใส่กับติ๊ก ใส่ของให้
น้อยในที่นี้คือ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มเยาวชนแรกเริ่มนะครับ ตอนนั้นเป็นเครือข่ายของมันก็คือลายแตงโมที่เราเห็นชาวบ้านเนี่ยนุ่งกันอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมครับ นะครับ แต่ด้วยยุคปัจจุบันนะครับ เส้นใย
ตายตัวแล้วแต่เศษไม้ที่เราได้มานะครับ เสน่ห์ของโคมไฟที่เราทำตรงเนี้ย นะครับ ก็คือ เราเท่าที่ควรแต่ว่าเราใช้กระดาษรีไซเคิลเข้ามานะครับ เพื่อจะช่วย จุดประสงค์หลักของเราคือลดโลกร้อน
พันเสียหายจากการขนส่งไหมคะ
คือตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็น
ต้นไม้พวกดอกไม้ต่างๆ มาสกัดเป็นสารสกัดนะครับ ในช่วยในเรื่องของ ความหอมสด
ทั้งกลุ่มนะครับก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับกลุ่มเรา